ไม่ต้องง้อสำลี
ดีไปหมด
เครื่องสำอางที่แบบกันน้ำยังหลุดอ้อ
เกลี้ยงเกลี้ยงมากจริงๆนะคะทุกคน
Love มากๆเลยนะคะ
เฮ้ยดีมากๆเลยอ่ะ
ไม่แห้งกร้านนะคะคุณไม่เอียดหลังล้างหน้า
ใสมากหน้าใสมากนะคะ
โห นี่นะคะ นี่นะคะ ชัดเจน นะคะว่าแบบ อืม
สวัสดีนะทุกคนวันนี้จะมาเผยเคล็ดลับนะคะการล้างหน้าให้แบบสะอาดอะไรอย่างนี้
ให้ผิวเนี่ยมันไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ
ทีนี้นะคะปกติเนี่ยเวลาจะล้างหน้าเทพก็จะใช้แบบพวก cleansing water อะไรอย่างเงี้ยเช็ดไปที่ผิวแบบนี้เลยนะคะนี่นี่อย่างนี้เลย
เช็ดหลายรอบมากนะคะแล้ว
แต่ว่าแบบสังเกตไหมคุณเวลาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการแบบถูหน้าแบบซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับการที่เราแบบว่าเอากระดาษทรงกระดาษทรายอย่างเงี้ยมาถูที่หน้าเห็นไหมคะ
ผิวเกิดการระคายเคืองด้วยนะเอาจริง
ยิ่งเช็ดทุกวันก็บาดหน้าทุกวันเลย
มันยิ่งทำให้ใบหน้าของเราอ่ะเหี่ยวแล้ว
ทั้งหมดนี้นะคะคุณถ้าล้างหน้าไม่สะอาดนี่คือแบบโหมีทรงมีสิวเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งปัจจุบันนะคุณเรามีวิธีการที่แบบเก๋กว่านั้นคุณโดยที่แบบไม่ต้องง้อสำลีอีกต่อไปแล้วซึ่งนั่นก็คือเจ้านี่คุณนี่ตัวนี้เป็น แท๊นซ์ Cleansing Oil เป็นออยล์อุ่นเออไม่อยากจะเมาเลยนะคุณว่าช่วงนี้ฉันติดนางมาก
ตัวนี้นะคะเขาเป็นออยล์อุ่นเจ้าแรกที่การันตีเลยค่ะว่าไม่มันนะ
กลิ่นของเขาอ่ะ มันกลิ่นแบบ ฉันบอกไม่ถูกมันดูแบบ มันดูธรรมชาติมันดูเฮ
และจุดที่เป็นความ unique นะคะเป็นแบบส่วนที่แบบสำคัญของแบรนด์นี้เลยนะคุณก็คือคุณจะต้อง warm oil ของนางก่อนนะคุณให้แบบเป็นเนื้อวิปครีมแบบนี้ นวดไปที่ผิวได้เลยคุณอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเครื่องสำอางที่แบบกันน้ำยังหลุด
หูเห็นไหมกระจายออกแบบว่าเยอะมากนะคะ
จากนั้นก็แค่ไปล้าง oil ด้วยแบบน้ำเปล่าคือจบเลย
อุ้ยแล้วมันสะอาดมากรู้สึกได้ถึงความสะอาดเลยเกลี้ยงเกลี้ยงมากจริงๆนะคะทุกคน
โอ้นี่แถมผิวสะอาดแล้วไม่ต้องล้างด้วยโฟมซ้ำอีก
อยากจะทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าระหว่างสองฝั่งเนี้ย ข้างไหนที่สะอาดกว่ากัน ก็ยังตามภาพเลย โห นี่นะคะ นี่นะคะ ชัดเจน นะคะว่าแบบ อืม
นี่คือข้างที่ใช้ แท๊นซ์ Crystal Clear Cleansing นะคุณนี่ดูเลยฮึบฮึบ ฮึบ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 ไม่มีความมันใดๆเลยอ่ะไม่มีเลยจ้าสรุปเลยนะคะคุณเจ้าออยยี่ห้อ แท๊นซ์ เนี่ยเอออ่อนโยนมากคนขี้แพ้ใช้ได้นะคุณพอล้างออกด้วยน้ำเปล่าแค่นั้นแหละคุณอ่ะติดใจ
ใสมากหน้าใสมากนะคะ
ไม่แห้งกร้านนะคะคุณไม่เอียดหลังล้างหน้าการันตีเลยตัวนี้ไม่เหมือนออยแบบชาวบ้านเขาไม่มันคุณไม่ต้องง้อสำลีแล้ว
ขั้นตอนเดียวจบเลยนะคะ
ไปหามาใช้กันเถอะคุณนี่นี่นี่เดี๋ยวทิ้งช่องทางการจัดจำหน่ายไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าใครแต่งหน้าจัดนะคะแต่งหน้าแน่นอะไรเงี้ยคือต้องโดนแล้วแหละเอาจริงตอบโจทย์ผิวคุณอยู่นะคะนี่สะอาดจริงอะไรจริง แท๊นซ์ Cleansing Oil อุ่นจ้า